เวลาเดิน
เอาเลยครับชัยถาวรทักทายก่อนแพะโอ้โหดี
ได้มาซ้ายมีขวาเติมครับเรือใบพิฆาตกับสมรและพิฆาตหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็น วี อาร์ The Champion ครับ
เอาทักทายแล้วก็
เปียว
เรียบ ครับโยกพยายามจะดึงครึ่งหลุดไม่เอาแล้วครับนี่ครับความสามารถส่วนตัวของเขาต้องบอกว่าเหลือรับประทานซ้ายแล้วก็
เปี้ยง เหนียวอยู่ครับ
เอาเลยครับนี่เลยครับมิลาบลินครับมาชุดใหญ่ซ้ายแล้วก็
ปีมาในสีเสื้อสโมสรไทยถาวรรุ่งโรจน์และเป็นทางด้านรายการที่สองของเขาด้วยครับ
แล้วก็
เปี้ยง
เรียบ เรียบ
สือทอง
ได้ดีครับเอาบอลลงได้สวยตัดเข้าในล่วงลงไปผู้ตัดสินให้ครับลูกนี้
ฟาวจับไม้จับมือ
เจ้าชายประภาคารแล้วก็
จากกายุดเปียงเอ้ย
เรียบเอ้ย
มาอยู่ทางด้านสุทธิพงษ์เหล่าพรครับ
เอาแล้วครับดีครับจ่าเคโดนเหนียวโดนล้างครับฉุนล้างจากวอนลูกลดของดีจากอยุธยาครับแล้วก็ขวากดลูกนี้
ก็ขยับมาแปะเทิร์น เอฟ สิบหก และสุทธิพงษ์เหล่าพรสปีดสปีดสปินโวโลตามเก็บบอลของได้แล้ว
แล้วก็ แล้วก็
แล้ว
แล้วก็
แล้ว
นี่จงนี้รับไปอาจ่าเคทันไม่ทันทันไม่ทันเหลี่ยมนี้แล้วก็แล้วก็
ฟาว
เท้าขวาของทีมงานไทยถาวรลูกโลดครับนี่ครับเครื่องจักรสังหารโดนเหนียวล้างมือไม่เอานะพี่นะขอบคุณมาก
เสื้อยืดเสื้อยืด
บอลสองตกลงมาทันไม่ทันครับมิรามารินครับนี่ครับใส่ซ้ายเหลี่ยมขวาได้อยู่ธิติศักดิ์ล่วงลงไปพุทธศิลป์ชี้ให้เล่นต่อไปครับน็อตทเดชไหลมาแล้วก็เรียบ
เปี้ยง
เรียบ
เปี้ยง ไปเจ้าชายเฟิร์สซ้ายคงโค้งแม่
แล้วก็
มาลินเงียบไม่มีหน่อมแนมแน่แกะทะยังยักก็มาเก็บได้เจ้าชายเฟิร์สเปี้ยง
เฮ้ย
เปี้ยงซ้ายมีขวาเติมลากเลยจีบี้มาทางด้านไทยตะวันลูกโลดแต่มาได้เมสซี่เอวัชรพงศ์สุบิน
สกัดไม่ได้เบสซีเอครับวัชรพงษ์ล่วงลงไปพุทธศิลป์เฮ้ย
ฟา
เฮ้ย
วฟาว
แล้วก็ไม่เป็นไรครับขอบพระคุณมากๆครับพอ
เก้าสี่ข้างหน้าสุริศักดิ์บอสคิงคิงกันเลยครับ เงยหน้ามองไทยถาวรลูกโลดเปี้ยง
แล้วก็
เรียบ
แล้วก็
เรียบ
ชายประภาคารก็ให้มาปะโหตรงนี้ต้องบอกว่าทำชิ่งแล้วก็
ฟา
แล้วก็
วฟาววิทยานาศิลาครับพอพอพร้อมแล้วพอพอพร้อมแล้วเปียงเรียบร้อย
แล้วก็
จังหวะจ่ายแกก็อยู่ทางด้านเด็กชายในสังทองตั้งป้อมสวนแม่ด้านขวาก็อย่ามาโอกิติคุณภาวงศ์ฟังเข้ามาครูแอมศักดิ์วิทย์นี่มาแต่งหนึ่งจังหวะขยับมาหลอกจ่ายแล้วหัวได้ซ้าย
เฮ้ย
เฮ้วาดี เนปายสุวิทยานำศิลาครับเตรียมที่จะอยากเสริมเติมกันลูกลงไปแล้วเจ้านิวโอนินนัทวุฒิออนดินครับ
แล้วก็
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 เรียบร้อย
ไม่มีแผ่วไม่มีถอยไม่มีอ่อยไม่มียอมครับทางขวามาแล้วครับนี่ครับซ้ายมีเติมครับขวามีแต่งแล้วก็ เรียบ
เรียบร้อยดับ
ดับไฟ
ไฟ
ตบมือ
ซื้อโท
นักกีฬาขอโทษขออภัยกันก่อนครับชัยชนะเดี๋ยวเรามายินยินเขาเรียกว่ายินดีด้วยกันครับจังหวะนี้ครับมิตรภาพสำคัญที่สุดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าแฟร์เพย์ถูกใจขอเสียงตบมือดังๆให้กับเขาทั้งสองทีมคร
ขอัเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ
บ เอาละครับเดินทางมาถึงสุดมิรามารินครับพวกเขาหัวใจใหญ่กว่าตับวันนี้จบลงแล้วลำดับถัดไปครับเราจะมีพิธีการสักเล็กน้อยขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเชียร์เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆครับวันหน้ามีโอกาสเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใครยังไม่กลับครับชื่นชมชื่นมื่นกับบรรยากาศแชมเปี้ยนเอาละครับคำพูดคำจาวาจาใจกับพวกเราทีมงานนักพากย์นักบรรยายผิดพลาดประการใดนะครับขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้พวกเรานะครับขออนุญาตนะครับเอ่ยคำลานะครับแล้วก็กล่าวขอประโทษขอโทษประทานอภัยแล้วก็ให้พี่เก่งนะครับอาจารย์เก่งนะครับ ดีเลยครับกล่าวสักเล็กน้อยแล้วก็ล่ำลากับท่านผู้ชม
คุณพ่อของเราครับ นี่ครับคุณพ่อมาตรงกลางด้านหน้าเลยครับ เชิญถ้วยรางวัลที่หนึ่งครับ
เชิญน้องหยาดด้วยครับเชิญน้องหยาดด้วยครับ
ให้พี่เขาถือป้ายให้เพื่อนเพื่อนถือป้าย
อ่า น้องหยาด
แล้วก็เงินสดครับเออเงินสดด้วยเลยครับ พ่อมอบถ้วยก่อนนะครับเออเงินสดด้วยครับอีกสองแสนบาท และเตรียมตัวครับขอสาวมันๆเลย หนึ่ง สองสาม แชมป์ชนะเลิศคือไทยถาวร
ไทยแชมเปี้ยน
รุ่งโรจน์
แชมเปี้ยน